หนูดึงไว้ตั้งแต่วันแรกเลขของหนู
253ไหน253
หนูดึงไว้แล้วของหนู
หมดแล้วบ่หมดแล้วบ่
53หมดแล้ว
นะคะ
ของเพื่อนอ่ะ91 9179แต่
ทำไมเหนื่อยใจเจ็บปวดเหรอ
เจ็บยังเจ็บซี่โครง
เออ
มาก่อนมากันนะคะ ก่อนทำไม ก่อนตรงนี้
คนมือเลย ไหนเอาน้ำมนต์มานี่
นี่น้ำมนต์เหรอ
เออ
ไทยก็งามโพด
ในร่างมันเป็นไง
นี่นะบอกต้นโมตะเด็ก แม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะแล้วก็เอาผลหมากรากไม้ธูปเทียนทองได้สักการะบูชาด้วยนะโมเม นางตะเคียนทูปะทีปะจะปุพังสการะวันทะนังสุปะพยัญชนะ สัมปันนังโภชนานังสันติเทวา มหิทธิกาเตปีตุมเหอนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจะ วันนี้เป็นวันที่พ่อได้ลืมสิ่งของที่เจ้าชอบและเจ้าใช้สิ่งของทั้งหลายก็ได้แวะเวียนมา ถวายผลหมากรากไม้ล้วนมากมี พวงมาลามาลัยก็มีว่ารถสองคันเสียผุพังหมดแตกยับเยินแต่มนุษย์โลกกลับไม่เป็นไร เพราะบารมีแม่ทั้งหลายทำประสงค์พระรัตนตรัยทั้ง84,000พระธรรมขันธ์จบแล้วปิฎกกันไตรพระพิสูจน์พระวินัยขออำนวยอวยโชคอำนวยอวยพรให้แม่จงบังเกิดด้วยพุทธังอิทธิฤทธิ์จงเกิดช่วยรักษาธัมมังอิทธิฤทธิ์จงบังเกิดช่วยรักษาสังฆังอิทธิฤทธิ์แม่จะไม่มีชีวิตการให้ทานเชียวหรือสิ่งใดที่ลูกเห็นจงบังเกิดด้วยผลจริงด้วยอายุวันโนสุขังพลังจัตโรธรรมาวัฏันติอานันต์ จงบังเกิดด้วยภพภูมิแห่งจิตจิตแห่งความปาฏิหาริย์เอหิจิตตที่โน้นกับที่นี่ก็เป็นสถานที่เดียวกันไม่แบ่งชั้นไม่เป็นวรรณะไม่แบ่งพระไม่แบ่งเณรไม่แบ่งรูปไม่แบ่งช่องไม่แบ่งห้องหอ ท่านก็คือท่านเมื่อนั้นท่านที่จะกล่าวต่อไปนี้ร่างของท่านเป็นอะไรถึงได้เป็นอุบัติเหตุไปช่วยคนอื่นเขาเจ้ากรรมนายเวรจึงลงโทษ เพราะเจ้ากรรมนายเวรคนนี้เป็นจอมขมังเวทที่จะทำลายล้างพ่อแม่พอทางผัวของเขา เขาจึงไปช่วยปกปักรักษาเอาไว้ เลยขอขอบคุณทั้งหลายที่แม่ได้อภัยทานแห่งจิต ในร่างเขามายัง
มาแล้วค่ะพ่อ
แล้วจะ หลังจากนี้ต่อไปให้ไปหาพระอยู่ทางทิศตะวันตก
ค่ะ
ให้ท่านอาบน้ำมนต์และข้าวไข่ให้สิ่งของทั้งนั้นว่าก็จะออกไป
ค่ะ
แม่บอกว่าเธอร่อนหาที่ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเธอเป็นตะเคียนก็เลยเขาอยากทดสอบดู
ค่ะ
จนทกเจ้ากรรมนายเวรคนนี้จึงพ่ายแพ้เธอไปแม่ตะเคียนจึงชนะจึงช่วยเธอกลับมาได้อาขอขอบคุณนะโมทนาร่างด้วยสาธุสาธุสาธ
สาธุ สาธุแม่ สาธุสาธุสาธุ
ุ
ถูกทุกคนเลยพ่อ
ดิ ทำไมเหนื่อยใจเจ็บปวดเหรอ
เจ็บยังเจ็บซี่โครง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็หายแล้วแม่ก็รักษา เป็น284จำเอาไว้ไม่รู้
284นะครับท่านผู้ชม
ก็เลยว่าไม่รู้อันไหนถูกอันไหนผิดนะไม่รู้เด้อ
ตรงนู้น
เป็น284จำเอาไว้ไม่รู้
284นะครับท่านผู้ชม
ก็เลยว่าไม่รู้อันไหนถูกอันไหนผิดนะไม่รู้เด้อถูกหวยรวยเบอร์ก็พากันมาบูรณปฏิสังขรณ์ด้วย อนุโมทนาบุญ อ้าวกลับบ้านกลับช่องไป
ครับ284 233ครับท่านผู้ชมนะ
286
แกะสลักให้สวยนะครับ
ทาลิปสติกให้แม่หน่อยเจ๊ แม่ก็อยากได้ลิปสติกแม่ก็อยากสวย
อันนี้อะไรคะพี่ ไม้เท้าเหรอคะ
ครับไม่เท้า
ไม้เท้าของอาจารย์นะ
ครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวแอดจะเข้าไปนะครับส่องนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูนะครับ ในองค์ของแม่ตะเคียนเนาะ นะครับ ตอนนี้พิธีกรรมนะครับยังไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชม รอให้ พิธีกรรมตรงนี้เสร็จนะครับ
ตรงเข็มขัดนั่นแหละ
532นะครับท่านผู้ชม
เรียบ
คนลุกเลย อาจารย์บอกว่าพูดแล้วคนลุกเลย
เอ๊ะมาเรียกเด้เรียมเคยเด้
เดี๋ยวแอดจะเข้าไปข้างในนะครับท่านผู้ชมนะ มี นักแสวงโชคยังเยอะอยู่นะครับ
253เลยสองใบ ดึงไว้ตั้งแต่วันแรกเลขของหนู
ไหนสอง
หนูดึงไว้แล้วของหนู
หมดแล้ว
สองใบ
หมดแล้ว
53หมดแล้วเหลือแต่35หนูเห็น253จริง ซื้อไว้ค่ะจะมาซื้อ33เปิดแผงด้วย
พี่เห็นตัวไหนนะคะ
253ค่ะ
โอ้เห็น253แต่ว่าไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วค่ะ253
ไม่มีแล้วนะคะ หมดแล้วเหลือแต่35
จ้า
ขอให้ถูกนะคะ พี่เฮงรวยๆค่ะ
ถูกรางวัลแล้วพี่จะมาทำบุญ
ค่ะ พี่ได้ตัวไหนคะพี่
ไม่จ้ะไม่เป็นไร
587แต่มีแต่578ก็เลย
เอาตัวกลับ
เห็น587แต่ว่ามีแต่578นะคะ
นี่ไง587
นี่ไง587มีอยู่
มีใบหนึ่งเอาไว้เลย
ใบเดียวบ่
ใช่
โอ้ยมีใบเดียวเอง
เหลือ
ว่าจะขอแบ่งซะหน่อย มีใบเดียว
เอา6โอเคจ้ะ
ของเพื่อนอะ91 9179แต่ฟังคู่กรณี7049
7049
7049
ช้ำนิดนึง ไม่ได้เป็นอะไรมาก
ได้ข่าวว่าเจ้าแม่ตะเคียนไปช่วยหรือว่าไง
ค่ะเจ้าแม่ตะเคียนกับกุมารไปช่วย
อ๋อในรู้สึกว่าท่านไปช่วยเลยใช่ไหมหรือว่า
ค่ะก็รู้สึกว่าเราปลอดภัยก็ กับท่านนี่แหละค่ะ ที่จะช่วยเนี่ยค่ะ ว่า
พี่ รู้ดูลอตเตอรี่หน่อย
เมื่อประมาณ2 วันใช่ไหมครับ
ค่ะเมื่อวันอังคารนะคะ
ครับเดี๋ยวท่านได้
อันนี้เขาดึงไว้ให้ค่ะ
เขาดึงไว้ให้เนาะ
ดึงไว้ให้
452 283นะครับ
ดึงไว้ให้ ให้โชค แต่แม่เป็นมา3-4 รอบ
งวดที่แล้วนี่ได้มาไหม
งวดก่อนเหรอ
แต่พอเห็นในปูนก็นะ
284แม่ตะเคียนบอก284ยานาคบอก233
คนนั่นคือผู้ชมขึ้นมาคนละ อ๋อนั่นคือเห็นหาอยู่ข้างหลัง
ท่านนะครับที่เข้ามา รับชมอยู่ขณะนี้นะครับก็ หลายอย่างนะครับแล้วก็ขอให้ท่านนะครับได้โชคดี นะครับที่แอดได้มาวันนี้นะ233
เต้ก็มารถ มอไซค์
ท่านนะครับ จากอาจารย์หาเลขนะครับมาเป็น
นี่นะ
กล้องแล้วครับ
อันนี้นะ
วันเสาร์นี้มีนัดนะครับท่านผู้ชมจะไปที่อำเภอสตึก
ตา
ว่า ลงเลขนะครับตรงนั้น วันที่แอดไป บวงสรวงวันนั้นนะครับ ร่างทรงได้
ร่างท่าน
532ครับท่านผู้ชม
เรียก
โอ้ยคนลุกเลย
บางก็เรียกเศร้า
อาจารย์บอกว่า
เรียกเศร้าค่อยเลยเรียกเศร้า
เตะมาเรียกเต้เรียกเคยเต้มาเรียกเต้เคยนู่น
แอดจะเข้าไปข้างใน
ออกแล้ว
ยังเยอะอยู่
แค่นั้นน่ะเออนั่นน่ะเห็นไหม
แต่แอดมองไปนี่3กับ2นี่แอดเห็นนะครับท่านผู้ชม
นี่
เอาคน
นี่
532ตรงแม่ตะเคียนครับ เห็นครับ532
เห็นแต่เลขสอง
เห็นแต่เลข